เรื่องปฏิจจสมุปบาทนั้นมีประโยชน์มากเป็นหัวใจของพุทธศาสนา พยายามศึกษาไว้เถอะดีมากเป็นเป็นตัวพุทธศาสนาหรือเป็นหัวใจพุทธศาสนา เมื่อ อาจนะภายในเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจ กระทบอายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันก็เกิด วิญญาณ วิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ นี่สามอย่างนี้คืออายตนะภายในอายตนะภายนอกและวิญญาณสามอย่างนี้ทำงานด้วยกันอยู่นี่เรียกว่าผัสสะ ผัสสะผัสสะ ผัสสะนั่นอยากเข้าใจมีเพียงสองอย่าง ตามที่พูดกันภาษาคนไม่ได้เล่าเรียน ว่า ตากระทบรูปเรียกว่าผัสสะ ตามหลักของบาลีตารูปเกิดจักษุวิญญาณ สามประการนี้ทำงานด้วยกันอยู่ เรียกว่าผัสสะ ผัสสะมีส่วนประกอบสามไม่ใช่สอง หูก็เหมือนกันหูกับเสียงแล้วก็วิญญาณทางหู ทำงานร่วมกันอยู่ก็เรียกว่าผัสสะทางหู ถ้าไม่มีวิญญาณมันก็ไม่มีอะไรรู้สึก ต่ออารมณ์นั้น ตาเฉยๆมันมีประสาทตา มีรูปเข้ามาถึงกระทบ ประสาทตามันจะรู้สึกไม่ได้ถ้ามันไม่มีวิญญาณเกิดขึ้น มันต้องมีวิญญาณเกิดขึ้นมา ก็รู้แจ้งอารมณ์นั่นโดยอาศัย ประสาทที่มีอยู่ในตา ในลูกตาหรืออารมณ์ที่มากระทบนั่นเป็นรูปธรรม วิญญาณเป็นนามธรรม ตาหรือรูปมันเป็นส่วนรูปธรรมเป็นส่วนร่างกาย ส่วนวิญญาณนั้นเป็นส่วนจิตใจเป็นส่วนนามธรรม สามอย่างนี้ถึงกันเข้าเรียกว่าผัสสะ เข้าใจเสียดีเป็นพื้นฐานตลอดเวลาว่าผัสสะนั้นมีองค์ประกอบสาม เมื่อมีผัสสะแล้วมันก็จะเกิดเวทนา ถ้าผัสสะมันโง่คือไม่มีปัญญาวิชาเกิดขึ้นเลยเป็นผัสสะโง่มันก็เกิดเวทนาโง่ คือเกิดสุขทุกข์หรืออทุกขมสุขชนิดที่ยึดมั่นถือมั่น เป็นสุขก็ชอบเป็นทุกข์ก็ไม่ชอบ เป็นอทุกขมสุขก็สงสัยหลงไหลวนเวียนอยู่ นี่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องรู้ไว้ ถ้าเป็นสุขชอบมันก็ดึงเข้าไปหาดึงออกมาก็เกิดกิเลสประเภท ดึงเข้ามาคือราคะหรือโลภะ ถ้ามันเป็นทุกขเวทนามันไม่ชอบก็เกิดความรู้สึกประเภทผลักออกไป หรือฆ่าเสียให้ตาย นี่ก็เกิดความรู้สึกประเภทโกธะหรือโทสะ ถ้ามันไม่แน่ว่าสุขหรือทุกข์มันตัดสินอะไรไม่ได้มันก็ได้แต่สงสัยวนเวียน วิ่งอยู่รอบๆ นี่เป็นความโง่ มีสามประเภทเหล่านี้ กิเลสมันตามลักษณะของเวทนา สุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา สุขเวทนาเกิดกิเลสประเภทเอาเข้ามา ทุกขเวทนาให้เกิดกิเลสประเภทที่ผลักออกไปทำลาย ทุกขมสุขเวทนาทำให้เกิดกิเลสประเภทโง่ประเภทสงสัยหลงไหล วนเวียนอยู่ที่นั่นวิ่งรอบๆอยู่ที่นั่นไม่ผลักออกหรือไม่ดึงเข้า นี่เป็นหัวข้อสำหรับศึกษากิเลส เราจะมีกิเลสประเภทไหนก็ศึกษาได้โดยวิธีทั้งสามนี้ ถ้ามันเกิดความรู้สึกจะดึงเข้ามาเอาไว้แล้วก็เป็น พวก โลภะหรือราคะอะไร ถ้าผลักออกก็เป็นโทสะหรือโกธะนะ ถ้าวิ่งอยู่รอบๆเพราะไม่รู้จะทำอะไรดีมันก็เป็นโมหะ นี่เป็นบทที่จะ เป็นหลักที่จะศึกษารู้ว่าเรามีกิเลสอะไร หรือถ้ามีความสงสัยว่ากิเลสนี่จะสงเคราะห์เข้าในหมวดไหน ก็ตัดสินตัดสินดูในการที่ว่ามันผลักออกหรือมันดึงเข้าหรือมันวิ่งอยู่รอบๆ จำไว้เป็นเครื่องสังเกตให้รู้จักกิเลสของตนเองตลอดชีวิต ผลักดึงเข้ามาก็มีมีมีอาการอย่างหนึ่งผลักออกไปก็มีอาการอย่างหนึ่ง วิ่งอยู่รอบๆก็มีอาการอย่างหนึ่งแต่ว่ามันเผาลนทั้งนั้นมันร้อนทั้งนั้นขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วมันมันก็ร้อนทั้งนั้น ดึงเข้ามากอดรัดไว้มันก็ร้อนผลักออกไปหรือฆ่าให้ตายมันก็ร้อนวิ่งอยู่รอบๆมันก็ร้อน สังเกตดู แล้วก็ขอให้จำไว้ว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าให้ศึกษาจากภายใน เรื่องเหล่านี้หรือธรรมะเหล่านี้ให้ศึกษาจากภายในคือในตัวในกายในใจในชีวิต ไม่ใช่ศึกษาจากภายนอก แต่ก็ไม่พ้นที่จะต้องศึกษาจากภายนอกคือฟังมาแล้วก็มาศึกษาในภายในจึงจะรู้ แม้พระพุทธเจ้าตรัสสอนเองก็เป็นเรื่องภายนอก ต้องเอามาทำให้เป็นภายในเอามาจับให้เป็นเรื่องในภายในแล้วก็จึงจะรู้จริงแล้วก็จะปฏิบัติดับทุกข์ได้จริง การศึกษาที่แท้จริงคือศึกษาในภายในในร่างกายที่ยังเป็นๆยังมีชีวิต มันจะมีอะไรเป็นอย่างไรก็ดูกันที่นั่นศึกษากันที่นั่น พูดได้ว่ามหาวิทยาลัยนี่อยู่ในในตัว อยู่ในชีวิตอยู่ในตัวต้องเรียนกันข้างใน มหาวิทยาลัยของชาวโลกก็เรียนกันข้างนอก จากอะไรอะไรข้างนอกมันก็เป็นเรื่องข้างนอกคงต้องเรียนข้างนอก แต่เรื่องธรรมะมันเป็นเรื่องข้างในมันก็ต้องเรียนข้างในเพราะต้องสนใจที่จะศึกษา เรียนกันข้างใน ให้รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งจะต้องศึกษากันต่อไป มีตาหูจมูกลิ้นกายใจมีสิ่งที่จะมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจก็มีวิญญาณที่จะเกิดขึ้น แล้วมันก็จะมีผัสสะที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีเวทนาที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีตัณหาอุปาทานที่จะเกิดขึ้น นี่ก็จะมีภพมีชาติมีทุกข์ไปตามเรื่องของมัน เหล่านี้ทั้งหมดนี้อยู่ข้างในไม่ได้อยู่ข้างนอก ถ้าเป็นเรื่องข้างนอกก็ไม่ใช่เรื่องของเรา ถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นหรือเป็นเรื่องของสัตว์เป็นเรื่องของต้นไม้มันก็เป็นเรื่องข้างนอก มันไม่ทำอะไรกับเรา แต่เรื่องที่มันเป็นข้างในแล้วมันทำอะไรกับเราเผาผลาญให้เป็นทุกข์อยู่เสมอ นั่นขอให้สนใจ